ดีค่ะวันนี้เราจะมาทำสกุชชี่แตงโมกันนะคะ อย่างแรก แล้วก็ขีดเส้น
อันนี้ขีดเส้นเป็นรูปแตงโมนะคะ
แล้ว มาดูตอนขีดเส้นเสร็จนะคะแล้วนะคะเราก็จะตัด
ไปดูตอนตัดเสร็จเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาขีดจำกัดนะคะว่าอันไหนสีเหลืองสีเขียวค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเราสีเหลืองก่อน
แตงโมสี เขียวสีชมพู
สีแดงแล้วกันค่ะ
ตรงนะ ตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สีแบบนี้ขีด นี่นะคะจะขีดแล้วค่ะ งั้นเรามาทาเลย อันนี้ไม่ต้องใช้กาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเมื่อทาเสร็จกันเลยนะคะ
เมื่อทาเสร็จนะคะ เราก็จะมาทำเป็นเมล็ดกันเลยนะคะ สีดำ
เป็นเมล็ดจุดๆนะคะ จุดไว้
เดี๋ยวเราจะให้มันเข้มกว่านี้นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูเมื่อจุดเสร็จเลยค่ะ เมื่อจุดเสร็จนะคะ จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะ แล้วข้างบนนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ
นี่นะคะเราก็จะทาเลยนะคะ
ไปดูเมื่อทาเสร็จเลยค่ะ
เมื่อทาเสร็จนะคะ เราก็จะ
นำสีขาวหรือสีเหลืองนะคะ
เอา ขาว
มาทาก็ได้ แต่เราจะเลือกใช้เป็นสีเหลืองนะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปทาให้หมดรอบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเมื่อทาเสร็จ
เราก็จะเป็นแบบนี้
นี่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดู สวยมาก น่ารักนะคะ จบยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บาย